มันเป็นความรู้สึกฟินที่แบบไม่ได้ดูหนังที่มันใหญ่เต็มที่อลังการแล้วมันเต็มอิ่มแบบนี้มาแบบนี่คือหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เยี่ยมที่สุดนับตั้งแต่ Endgame
สนุกมากเราไม่ได้รับบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้วเนาะ
เป็นการเริ่มปลูกปมใหม่ของจักรวาลมาเวลเลยนะครับสุดยอดมาก
ไม่มีใครไม่ชอบอ่ะรู้สึกว่ามีความสุขตายตาหลับ
เหมือนฝันเลยเรารอนานมากกว่าจะได้ดูแล้วมันจัดเต็มทั้งอารมณ์ในการดูนะคะ
แสงทั้งเสียงทั้งโอ้โห มันมาก
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจเรา มันตอบโจทย์ความคาดหวังของเราได้แบบสุดยอดจริงๆครับ
คือที่สุดของที่สุดแล้วครับผมคือในโรงภาพยนตร์เนี่ยเสียงตบมือดังมากโอ้โหร้องเล่นเฮกันสุดยอดมากเลยครับ
อิ่มมากฟินมากโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟน Spider-Man อย่างผมนะเรื่องนี้ถ้าไม่คุณไม่ดูโรงคุณพลาดมากๆครับ
มันไปไกลกว่าความหวังที่เราตั้งไว้เยอะมากเลยอย่างเงี้ย
มาดูไม่ดูพลาดมากไม่ดูไม่ได้โคตรดี
ตื่นตาตื่นใจมากมันมากต้องมาดูครับ
เป็นความรู้สึกที่แฟนๆ Spider-Man ทุกคนต้องการสิ่งนี้ครับมันแบบเต็มอิ่มมีความสุขมากครับวันนี้สุดยอดมากแล้วก็ที่สำคัญครับคุณควรรีบหลบ spoil ครับผมบอกเลย
ต้องรีบมาดู
ต้องรีบมาดูครับผม
มันสร้างมาเพื่อโรงภาพยนตร์เลยฮะ Spider-Man No Way Home นะฮะด้วยภาพด้วยเสียงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันไม่สามารถหาได้ที่บ้านคุณอย่างแน่นอนนะฮะ
โอ้สนุกมากครับอิ่มเอมสุดๆเราดูไม่เบื่อเลยแล้วมันพูดไม่ได้ครับต้องมาดูจริงๆ
เกินคาดนะครับเราคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะแต่นี่มันเกินที่เราคาดไว้อีก
กรี๊ดตั้งแต่โลโก้ขึ้นจนถึงจบเลยจริงๆค่ะคือเสียงแทบจะแบบไม่มีแล้วตอนนี้ค่ะ
ฟินหนักมากต้องบอกทุกคนนะคะว่าแบบเวอร์ชันนี้ภาคนี้เป็นยิ่งใหญ่ที่สุดใน Spider-Man ที่เคยมีมาเลยค่ะ
มันเป็นที่ของคนที่รัก Spider-Man ใช่ไหมแล้วก็รอดู Spider-Man
แต่ว่าภาคนี้จะมีความเติบโตที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ฉากแอคชั่นที่โอ้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ยิ่งใหญ่กว่า2ภาคแรกอีกนะฮะสนุกมากๆ
ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับแล้วก็แฟนๆ MCU ก็ไม่น่าจะพลาดหนังของ MCU ในโรงภาพยนตร์อยู่แล้ว ไม่ผิดหวัง
มันบรรยายว่าเป็นคำพูดยากอ่ะเพราะมันตื้นตันมากเลยนะคือถ้าคุณเป็นแฟน Spider-Man นะไม่ว่าคุณจะดูเวอร์ชันไหนมาก่อนอะไรเงี้ยคุณมาดูเวอร์ชันนี้มันคือเวอร์ชันที่ the best of the best ละ คือของจริงของ Spider-Man สุดๆแล้วอ่ะเขาคือซุปเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Marvel ครับ
และไปพบกับ Spider-Man No Way Home 23 ธันวาคมนี้ที่ Major Cineplex ครับ